เราไม่แคร์หรอกนะใครจะมาเม้นยังไงกลุ่มรากหญ้าเท่านั้นนะครับที่เม้นว่าเป็นร้านช่างโอช่างโอไม่แคร์เพราะช่างโอไม่ได้เน้นกลุ่มอย่างนั้นมีที่เดียวที่เวอร์แบบนี้ตัวละ 800,000 จ้าเครื่องดัดตัวนี้เครื่องละ 180,000 นะคะเครื่องดัด2เครื่องเนี่ยคือซื้อบ้านคนจนได้เลยนะคะทุกอย่างก็คือนำเข้าจากเกาหลีนะคะจะมาหาสระไดร์ 80 100ที่ร้านไม่ต้องมานะจ๊ะเพราะที่ร้านไม่เน้นกลุ่มตลาดล่างค่ะไม่ได้ใช้ของเกรดตลาดที่ร้านรากหญ้าใช้กัน เป็นบทเรียนอันสำคัญสำหรับชีวิตที่จะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
รถทัวร์จอดเพียบเมื่อร้านตัดผมไฮโซแจงงดรับลูกค้ารากหญ้า แค่ค่าเครื่องก็ซื้อบ้านคนจนได้แล้ว เกรดพรีเมียมทุกอย่างน้ำยาก็ซื้อมาจากเกาหลี ไม่ใช่เกรดที่คนจนเขาใช้กันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้มีดราม่าอีกแล้วร้านทำผมสันกำแพงทำผม 5,500 ไม่ใช่ร้านช่างโอนะครับร้านช่างโอราคาก็คือตามงานที่เราออกไปเราไม่แคร์หรอกนะใครจะมาเม้นยังไงกลุ่มรากหญ้าเท่านั้นนะครับที่เม้นว่าเป็นร้านช่างโอช่างโอไม่แคร์เพราะช่างโอไม่ได้เน้นกลุ่มอย่างนั้นร้านช่างโอคิดราคาตามคุณภาพของร้านที่ใช้อ่ะมาดูเตียงสระก่อนครับเตียงสระตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นตัวละ 800,000 จ้าไม่มีร้านไหนนะจ๊ะใช้ในเชียงใหม่มีร้านช่างโอที่เดียวมีที่เดียวที่เวอร์แบบนี้ตัวละ 800,000 จ้าเครื่องดัดตัวนี้เครื่องละ 180,000 นะคะนำเข้าจากเกาหลี2เครื่องก็ 360,000 อันนี้ยังไม่ได้รวมแกนนะคะแกนดัด แกนละ500ค่ะซื้อทั้งหมดกี่แกนคะวันที่ไปเกาหลีวันนั้นเนี่ยค่ะซื้อมาเยอะแยะมากเนี่ยค่ะ ก็คือเครื่องดัด2เครื่องเนี่ยคือซื้อบ้านคนจนได้เลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วจะไม่ให้คิดราคาแบบเครื่องจีนได้ยังไงเครื่องจีนเครื่องไม่กี่พันนะคะพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทสภาพผมก็ออกมาตามนั้นนะคะมันมีด้วยเหรอคะของถูกและดีมีแต่ของดีและคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะคะ ไตทุกอย่างก็คือนำเข้าจากเกาหลีนะคะจะมาหาสระไดร์ 80 100ที่ร้านไม่ต้องมานะจ๊ะเพราะที่ร้านไม่เน้นกลุ่มตลาดล่างค่ะของที่ร้านเราใช้ก็คือหลักหมื่นทุกอย่างกรรไกรที่ตัดก็ใช้ตัวละ 180,000 190,000 ทุกอย่างก็คือพรีเมียมหมดถ้าต้องการของดีมานะคะน้ำยาที่ใช้ก็คือนำเข้าจากเกาหลีไปนำเข้ามาเองไม่ได้ใช้ของเกรดตลาดที่ร้านรากหญ้าใช้กันถ้าต้องการของดีมาแต่ถ้าต้องการของถูกไปที่อื่นได้ช่างโอไม่ว่าทุกคนที่มาทำผมกับช่างโอรู้ว่าทำอะไรบ้างอยู่ตั้งแต่กี่โมงเสร็จตั้งแต่กี่โมงงานของเราการันตีคุณภาพงานของเราไม่เหมือนร้านอื่นถ้าต้องการงานถูกๆเชิญไปร้านอื่นนะจ๊ะ
งานนี้กระแสตีกลับทัวร์ลงแบบไม่พัก พร้อมวิจารณ์สนั่น ส่วนใหญ่ตำหนิถึงพฤติกรรมและการใช้คำพูดเหยียดหยามผู้อื่น และก็มีอีกส่วนตั้งข้อสังเกตว่าเครื่องมืออุปกรณ์ที่เจ้าของร้านอวดอ้างว่าซื้อมาจากต่างประเทศและแพงมากนั้น เป็นราคาที่แพงเกินจริงหรือว่าโดนหลอกซื้อมาหรือไม่ แต่สุดท้ายร้านทนกระแสทัวร์ลงไม่ไหว จึงออกมาเขียนข้อความขอโทษ ว่าโดยเหตุการณ์ทั้งหมดต้องกราบขอโทษและขออภัยทุกๆคนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากใจ พร้อมน้อมรับความผิดพลาดครั้งนี้ให้เป็นบทเรียนเพื่อปรับปรุงแก้ไข
ก็คือ
ขอโทษ ขอโทษครูบาอาจารย์ ช่างทำผมทั้งหลาย เพื่อนช่างทำผม เพื่อนร่วมอาชีพ ช่างโอไม่เคยบูลลี่ใคร เพราะทุกคนก็มีเกียรติเหมือนกัน แต่วันนั้นมันคือด้วยอารมณ์โกรธ ความที่ไม่ยับยั้งชั่งใจ คิดอะไรก็คือพูดมาเลย ต้องขอโทษด้วยครับ ไม่เคยถือโกรธใครในคอมเมนต์ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ เป็นบทเรียนอันสำคัญสำหรับชีวิตที่จะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ